แม่นวันนี้วันบ่ไอ
เออกะสวัสดีท่านเพิ่นน้ำเด้อ
ระวังผีใบเขาสิไปหาคอสุเด้อ
ฉันร้องกรีด
สวัสดีค่ะ พี่แขกแห่งมองนี่คาเฟ่นะคะ แก๊งเซียนค่ะ ดงเด้งค่ะ พี่บอยพนมไพรนะคะ คุณแมนมณีวัน น้องกุ้งกิ้ง อาจารย์โต้งนะคะ น้องการทัศนะค่ะ น้องแบมไพลินค่ะ ประธานบริษัทของเราค่ะนี่คุณหมีค่ะ เพื่อนของแพมเองค่ะ แฟนคุณเซียนหลังค่ะ พี่ดีเดี๋ยวเพิ่งไป เมื่อกี้นี้ไปดูเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากเลย
อ่ะ
สนุกสนุกครับสนุกสนุกมากเลยครับ
นางเอกสวย
ฉันร้องกรีด
คุ้มค่าเงินที่เสียแน่นอน
สุดๆ สุดๆ ครับผม
น่ากลัว
น่ากลัวมาก
เซอร์ไพรส์มาก
ก็หวังว่าทุกๆ คนจะชอบเหมือนเรา
คืนนี้คงไม่อาบน้ำเพราะกลัวผีคงก็นอนเลย
feel ดีครับ
วันนี้ไม่หลับเลย
ไม่หลับเลยมันสนุกมากครับ
หลับแล้วโกนตลอดวันนี้ไม่หลับเลยจ้ะ
ปกติดูหนังนี่หลับตลอดครับ นี่ไม่เคยมาดูหนังมาประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ ไม่ได้เข้าโรงหนังเลย เนี่ยมาดูเรื่องนี้เพราะว่านางเอกสวยมากก็เลยได้มาเนี่ยครับ
โอ้โห เราได้เห็นแบบพิธีกรรมของประเพณีอีสานหลายอย่างแห้งเชื่อว่าเป็นคนอีสานจริงๆ แล้วลึกๆกับบ่ได้รู้พิธีกรรม
แม่เอ่ยกับโมหูคือกัน
แต่สิบอกว่านักแสดงทุกคนแสดงดีแห้ง โดยเฉพาะเอื้อยใบเขา
ต้องขอชมนางเอกก่อนอันดับแรก เล่นดีมากค่ะ
มาดูหนังวันนี้กับน้องๆ ก็รู้สึกว่าเป็นภาคต่อที่ ต่อเนื่องด้วยอีกซีรีส์ที่ฉีกแหวกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่ดูมาก็จะเป็นตลกอย่างเดียว แล้วก็เป็นขนบประเพณีอีสานเนาะแต่บางนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของพิธีกรรม เกี่ยวกับการทำศพ เกี่ยวกับการวัฒนธรรมอีสานได้เห็นกองฟอนเห็น อะไรต่างๆที่เราเคยเห็นตอนเด็กๆอะครับก็เห็นพิธีกรรม แล้วอาจจะรู้เบื้องหลังว่าพิธีกรรมบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่กับความเชื่อของเรามานานนะครับ รู้สึกว่าน้องๆทำกันได้ดีมากๆครับ
ในใจผมให้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นหนังสมกับหนังเขาลงระดับประเทศที่ดีผมให้อันนี้
ต้องชมผู้กำกับด้วยเนาะพี่ดินเนาะ
ผมชมทุกคนทุกส่วนแล้วจะไม่เสียดายตังค์แล้วก็จะไม่เสียใจนะครับ แต่ถ้าใครไม่ดูผมบอกเลยว่าเสียใจแน่นอน
เป็นภาคต่อจากไทบ้านเดอะซีรีส์ที่ใช้คำว่าสุดๆมากๆ ใครอยากรู้สาเหตุต้นเหตุหรือว่าปลายทางของใบข้าวครับผมจะต้องเบิ่งเรื่องนี้
ตอนนี้โอ้เพื่อนเล่นดีครับคุณใบข้าวก็เล่นดีครับ
ขอบคุณครับ
น่ากลัวมากเลย
ดีมากอันเนี้ยคือเหนือความคาดหมายของตัวเองมากเพราะจากที่ดู ไทบ้านที่ผ่านมาใช่ปะพอมาดูเนี่ยคือมันเป็นความพัฒนาไทบ้านพัฒนาขึ้นไปอีกจากรอบที่ผ่านๆมาคือมีทั้งเอฟเฟกต์อะไรที่เราแบบไม่เคยเห็นในไทบ้านมาก่อน ซึ่งมันเหนือความคาดหมายแล้วมันดีมากจริง อันนี้แบบชมจากใจไม่ได้อวยนะ ดีดีมาก
เขาเก่งด้วยตั้งแต่ภาคแรก
ใช่คือผู้กำกับคือแบบเหนื่อยด้วยแบบเห็นแกสภาพแกแบบทำงานเหนื่อยมากใช่คือเก่งมากยอมรับคือว่ามันดีมากทั้งแบบผู้กำกับทีมงานนักแสดงทุกคนอะไรดีหมด
เกินความคาดหมายที่คิดไว้ว่า เพราะว่า
พี่เนี่ยจะสนิทกับพวกนักแสดงเกือบทุกคนเลย
เพราะว่าพี่บอยอยู่ตั้งแต่ภาค
ใช่ตั้งแต่ภาคแรกจะรู้ว่า character ใช่จะรู้ว่า character แต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไง แต่พอมาดูหนังเฮ้ย เท่มันเล่นได้แบบ เข้าบทบาท บทที่ของเขาได้แต่ละคนเนี่ยเล่นแบบ real จริง
ในฐานะที่แบบเหมือนเป็นทีมงานเนาะครับเนาะเราอยู่กับมันมานานเราก็รู้สึก โล่งใจขึ้นเลยมันกดดัน ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบเหมือนเรา คือเราอยู่กับมันเรายังรู้สึกชอบแล้วคนอยู่ในฐานะคนดูที่ต้องมาเห็นหนังเรา เขาก็น่าจะชอบมากมากกว่าเราเยอะนะครับ
โอเค
หนังสนุก
หนังสนุก
เนื้อเรื่องพล็อตเรื่องดีครับ
คะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนน
9แล้วกัน
ให้10เลย
ให้10เลยครับเต็ม10ครับ
ให้11ครับ เพราะว่าสนุกเกิน
ไม่หักค่ะ
จริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริงไม่หัก
ถ้าจะให้ 9.9 ครับ
เพราะว่า
ถ้า 0.1 ก็คือนางเอกไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
ให้100
ผมบอกอวยอันนี้ผมบอกอวย ผมให้11ผมให้100เลย
ก็ฝากให้คนมาดูหนังเรา
ครับฝากนะครับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อคนที่คิดถึงไทบ้าน 1.1 แต่บ้าน 1 2.1 2.2 ในหนังเรื่องสัปเหร่อเนี่ยมาครบเลยครับ
ค่ะสำหรับวันที่ 5 นะคะ ตุลาคมนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะคะสำหรับภาพยนตร์สัปเหร่ออยากที่ส่วนเซิร์นส่วนพี่น้อง ทุกคนนะคะ มาเบิงแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ ไทบ้านของเฮา
ก็บอกเลยนะคะว่ามีทั้ง ฮาแล้วก็ได้ยิ้มแบบอบอุ่นอบอุ่นที่สำคัญมีดราม่าด้วย เตรียมทิชชู่ของคุณให้ดี เพราะว่าฉันเพิ่งไปเติมหน้ามาเมื่อกี้
ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ เรื่องนี้ออกจากโรงมามีหลายอารมณ์มากนะครับแต่ยังคงความตลกความสนุก สไตล์ไทยบ้านไว้อยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ทิ้งในเรื่องของน้ำตาที่สำคัญต้องตรงนี้สำคัญมากๆก็คือ มีน้ำตาแน่นอนออกมา
ผมประทับใจแล้วก็ มันดีแบบ ทุกคนแสดงแบบแล้วจับต้องได้แล้วเป็นธรรมชาติเป็นจริงเป็นเรื่องจริงของชีวิตจริง
จริงเหรอ
ไม่แต่มันแสดงดีจริงผมทั้งไฮมันครบรสบ่อยากให้ยังบ่อยาก spoil นะ
ต้องไปดูครับนะครับผมฝากไว้ด้วยครับธี่หยดครับผมนะฮะ สัปเหร่อครับผมรับรองครับไปเบิงบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเป็นภาคต่อจากไทบ้านเดอะซีรีส์ที่ใช้คำว่าสุดๆมากๆใครอยากรู้สาเหตุต้นเหตุหรือว่าปลายทางของใบข้าวครับผมก็ต้องเบิงเรื่องนี้
คืออยากฝากนะคะ ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนะคะ คือดูได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน คุ้มค่าบัตรแล้วต้องไปดูในโรงเท่านั้น ช่วยกันอุดหนุนหนังไทยด้วยนะคะ
จะได้มีเงินทำภาคต่อ
ใช่มี spoil ด้วยนะแอบมี spoil แต่ ต้องดูเท่านั้นอะว่ามัน spoil เกี่ยวกับอะไรต้องไปดูที่โรงนะคะ
ต้องไปดูนะคะ
ครับก็เป็นภาพยนตร์นะฮะอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับของต้องเตนะครับกำกับอยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะฮะมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆบอกเลยว่าสนุกเอาง่ายครบรส แล้วก็มีเซอร์ไพรส์
ทุกคน ทุกคนทุกท่านไปดูภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อด้วยนะครับ วันที่ 5 ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็จบไปแล้วนะคะ ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนะคะ ฝากทุกคนไปดูกันด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าจะสนุกขนาดไหน ไปชมกันเลยจ้า หนังเข้าทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยเลยนะ ถ้าบ่ไปเบิงระวังผีใบเขาสิไปหักคอสูเด้อ